ครับ สวัสดีครับ พบกับ MyBlock Basic อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการจดโดเมนนะครับ เมื่อวานนี้ไปจด ดอท คอม มาลืมอัดไว้ให้ดูนะ จะเป็นการจดโดเมนฟรีก่อนแล้วกันนะครับ ที่เว็บนี้ฮะ co.cc นะครับ จะเป็นโดเมนฟรีฮะ นี่นะครับ ตามเงื่อนไขของเขานะฮะ คือว่าถ้าเราเป็นคนยังเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะก็จะอาจจะจดได้สองโดเมนนะครับ ที่เป็นฟรีนะฮะ ถ้าอยากจะอ่าเมื่อตอนหนึ่งพัฒนาถึงระดับที่พอพอได้เงินแล้วนะฮะ ก็อาจจะบริจาคสักสิบเหรียญนะฮะเพื่อร้อยโดเมน หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ถามว่าคุ้มไหมโอเคนะฮะสำหรับการทดสอบบางอย่างการทำเว็บหาเงินนะฮะสำหรับสิบเหรียญเนี่ย จะเท่ากับโดเมน ดอท คอม หนึ่งโดเมนนะฮะ ตีไปคร่าวๆนะครับ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ย <coughs> เราก็มาใส่โดเมนที่นี่นะฮะ โดเมนที่เราต้องการ อันนี้สมมติผมจะทำแว่นตานะครับ ตรวจสอบเลย พร้อมการใช้งานไหมอ่า สามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่การลงทะเบียนเลย อ่า อันนี้เป็นชื่อผู้ใช้ของผมนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีนะฮะ สามารถสมัครได้นะครับ ใส่รหัสแคปชั่นครับ อ่า ทีนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ โดเมนใหม่ของคุณเรียบร้อยแล้วสำหรับการสมัครนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเลยนะฮะ ส่วนมากเขาจะให้ตั้งค่าที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับสำหรับการจดแล้ว อันนี้เป็น เอ็น เอส ของเซิร์ฟเวอร์ของผมนะฮะ เป็น name server ที่เราจะให้ point domain ไปนะครับ แค่นี้ครับ ถือว่าเรียบร้อยสำหรับหนึ่งโดเมน co.cc ครับผม สวัสดีครับ